ค่ะวันนี้ก็กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่องน้องนิชาพระบ้านนะคะ สนใจติดต่อนะคะ โทรได้ add ไลน์ได้นะคะ พี่ๆศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เก้า สอง สี่ ห้า เจ็ด สองนะคะพี่ๆจ้ามีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆทุกรายการเลยนะคะพี่ๆสนใจรายการไหนนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะ พี่ๆอยากได้รูปเพิ่มเติมนะคะ add ไลน์มาสอบถามน้องนิชากันได้เลยนะคะ พี่ๆจ๋าสนใจรายการไหนนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะ พี่ๆวันนี้นะคะ ก็มีพระบ้านพระเหมานะคะ มาแบ่งปันให้พี่ๆอีกเช่นเคยนะคะ พี่ๆพระบ้านพระเหมานะคะ รายการละสองร้อยบาทนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการละสองร้อยบาทมีค่าจัดส่งบ้านละห้าสิบบาทนะคะ พี่ๆสนใจรายการไหนนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะ พี่ๆพระสวยๆทุกรายการเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ามาชมที่รายการที่หนึ่งนะคะ พี่ๆรายการที่หนึ่งนะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วนะคะ พิมพ์สองหน้านะคะ ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะพระปิดตาเนื้อตะกั่วเก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆเรียมกรอบของคอกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆมีคราบความเก่าแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะพี่ๆรายการที่หนึ่งนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะพระปิดตาหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่สอง รายการที่สองนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆสวยๆเก่าๆกันเลยนะคะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะ สนใจนะคะ แบ่งปันได้เลยนะคะพี่ๆแบ่งปันน้องได้เลยนะคะ รับประกันพระตรงปกละทุกรายการแน่นอนนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารับประกันพระตรงปกทุกรายการแน่นอนนะคะพี่ๆสนใจนะคะ ติดต่อกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สองนะคะพี่ๆจ๋ารายการที่สองนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆต่อมารายการที่สาม รายการที่สามนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วนะคะ หลวงพ่อแก้วนะคะ รายการนี้นะคะพี่ๆพระปิดตานะคะ เก่าๆโบราณโบราณเลยนะคะ พี่ๆของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะ พี่ๆรายการนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่สามนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ รายการที่สามนะคะพระปิดตาหลวงพ่อแก้วเนื้อตะกั่วนะคะ รายการนี้นะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆต่อมารายการที่สี่นะคะพี่ๆจ๋ารายการที่สี่นะคะ รายการนี้นะคะพี่ๆสวยๆแบบนี้เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆจ๋าพระปิดตาหลังแบบนะคะ เนื้อตะกั่วนะคะ เก่าๆแบบนี้นะคะพี่ๆหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะ รายการที่สี่นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สนใจนะจ๊ะแบ่งปันได้เลยนะคะ พี่ๆแบ่งปันน้องได้เลยนะคะ พี่ๆพระปิดตาหลังแบบนะคะ เนื้อตะกั่วหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะ พี่ๆรายการนี้นะคะ รายการที่สี่นะคะ พี่ๆจ๋าต่อมารายการที่ห้า รายการที่ห้านะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ พี่ๆรายการนี้นะคะ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆพระปิดตานะคะ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ รายการนี้นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆรายการที่ห้านะคะ พี่ๆรายการนี้นะคะ รายการที่ห้านะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆต่อมารายการที่หก รายการที่หกนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ เนื้อหาเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเนื้อหาเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้นะคะพี่ๆพระปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆรายการที่หกนะคะพี่ๆจ๋า รายการที่หกนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆเก่าๆเก็บๆกันได้เลยนะคะ รายการที่หกนะคะ สนใจนะจ๊ะแบ่งปันได้เลยนะคะ พี่ๆแบ่งปันกันได้เลยนะคะพระปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ พี่ๆต่อมารายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นพระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นพิมพ์กรรมการนะคะพี่ๆหลวงปู่ทวดเนื้อว่านสองสี่เก้าเจ็ดนะคะ วัดช้างให้นะคะพี่ๆจ๋าพิมพ์กรรมการนะคะ ซีนเก่าซีนเดิมแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าซีนเก่าซีนเดิมแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆแบ่งปันได้เลยนะคะ พระปิดตาหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ รายการนี้นะคะพิมพ์กรรมการรุ่นแรกเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าพิมพ์กรรมการรุ่นแรกเลยนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะ รายการที่เจ็ดนะคะพี่ๆรายการที่เจ็ดนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่แปด รายการที่แปดนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่ทวดพิมพ์กรรมการนะคะพี่ๆรายการนี้ พระหลวงปู่ทวดพิมพ์กรรมการเหมือนกันนะคะพี่ๆจ๋ามีสององค์นะคะพี่ๆเลือกได้เลยนะคะ องค์องค์ที่ไหนนะคะ องค์ที่เจ็ดหรือองค์ที่แปดนะคะพี่ๆอันนี้องค์ที่แปดนะคะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะพี่ๆจ๋าสองสี่เก้าเจ็ดนะคะพี่ๆสองสี่เก้าเจ็ดนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆหลวงปู่ทวดพิมพ์กรรมการนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ รายการที่แปดนะคะพี่ๆต่อมารายการที่เก้า รายการที่เก้านะคะ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อคนนะคะ รายการนี้นะคะ พระปิดตาเก่าๆโบราณหลวงพ่อคนวัดบางแสนะคะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆรายการที่เก้านะคะพี่ๆเก้าเก้าแบบนี้นะคะพี่ๆจ๋าเก้าเก้าเก็บเก็บกันได้เลยนะคะ รายการที่เก้านะคะพระปิดตาหลวงพ่อคนนะคะ บางแสนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่เก้านะคะเก้าเก้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่สิบ รายการที่สิบนะคะ รายการนี้ก็เป็นพระปิดตาหลวงพ่อคนนะคะ รายการนี้นะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆมีสององค์นะจ๊ะพี่ๆจ๋า อี พี นี้นะคะ หลวงพ่อคนมีสององค์นะคะ พี่ๆสนใจองค์ไหนนะคะ สายด่วนสายตรงได้เลยนะจ๊ะพี่ๆสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะ พี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สิบนะคะ พี่ๆรายการที่สิบนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆแบ่งปันน้องได้เลยนะคะ เก่าๆเก็บๆกันเลยนะจ๊ะพี่ๆราคาแบ่งปันได้เลย มาอุดหนุนน้องนิชากันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ามาอุดหนุนน้องนิชากันได้เลยนะคะ ต่อมารายการที่สิบเอ็ด รายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่สุขนะคะ ด้านหลังมียันอุแบบนี้เลยนะคะพี่ๆด้านหลังมียันอุของหลวงปู่แบบนี้เลยนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกรอบเอาไปขึ้นคอของใช้งานกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆมาพร้อมกรอบขึ้นคอของใช้งานกันได้เลยนะคะ เลี่ยมกรอบมาสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ พระปิดตาหลวงปู่สุขนะคะ ด้านหลังมียันอุแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆโบราณโบราณแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆรายการที่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่สิบสอง รายการที่สิบสองนะคะ เป็นตะกรุดนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นตะกรุดของหลวงปู่โตนะคะพี่ๆตะกรุดเนื้อเงินหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสนใจนะคะ รายการละสองร้อยบาทนะจ๊ะพี่ๆรายการละสองร้อยบาทมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะคะพี่ๆมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะคะ สนใจรายการไหนนะคะ ทักทายได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าทักทายน้องมาได้เลยนะคะ พี่ๆพระบ้านพระเหมานะคะ สวยๆทุกรายการเลยนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆต่อมารายการที่สิบสองอ๋อรายการตะกรุดรายการที่สิบสองนะคะ ขออภัยด้วยนะจ๊ะพี่ๆตะกรุดรายการที่สิบสองนะคะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่สิบสาม รายการที่สิบสามนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะพี่ๆเป็นเหรียญลงยานะคะเหรียญเนื้อเงินลงยานะคะของหลวงพ่อโสธรนะคะพี่ๆลงยาสีแดงสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าลงยาสีแดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะหลวงพ่อโสธรนะคะพี่ๆจ๋า เก้าเก้าแบบนี้นะคะสองห้าศูนย์เก้านะคะพี่ๆจ๋าสองห้าศูนย์เก้าเลี่ยมกรอบสวยๆมาแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเอาไปขึ้นคอคล้องใช้งานกันได้เลยนะคะรูปเหรียญนะคะเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะเอาไปขึ้นคอคล้องใช้งานกันได้เลยรายการที่สิบสามนะคะพี่ๆรายการที่สิบสามนะคะต่อมารายการที่สิบสี่ รายการที่สิบสี่นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะรายการนี้นะคะเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อโสธรนะคะสวยๆเก่าๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะสนใจนะจ๊ะแบ่งปันได้เลยนะคะเก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสองสี่หกศูนย์นะคะหลวงพ่อโสธรนะคะสนใจรายการไหนนะคะสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะเหรียญเก่าๆโบราณโบราณเลยนะจ๊ะพี่ๆเหรียญนี้นะคะพี่ๆรายการที่สิบสี่นะคะเหรียญหลวงพ่อโสธรรุ่นแรกเลยนะคะพี่ๆจ๋ารุ่นแรกนะคะสองสี่สองสี่หกศูนย์นะจ๊ะพี่ๆจ๋าต่อมารายการต่อมารายการที่สิบห้า รายการที่สิบห้านะคะเป็นเหรียญเลื่อนสมาศักดิ์นะคะปีศูนย์แปดนะคะรายการนี้นะคะปีศูนย์แปดนะคะรายการนี้นะคะบล็อกผ่าปากนะคะพี่ๆจ๋ารายการนี้เป็นบล็อกผ่าปากนะคะของหลวงปู่ทวดนะคะเหรียญเลื่อนสมาศักดิ์บล็อกผ่าปากนะคะเก่าๆแบบนี้นะคะวัดช้างให้นะจ๊ะพี่ๆวัดช้างให้นะคะพี่ๆจ๋าสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสนใจนะคะแบ่งปันน้องได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าแบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะคะรายการนี้นะคะรายการที่สิบห้านะคะพี่ๆรายการที่สิบห้านะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆต่อมารายการที่สิบหก รายการที่สิบหกนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะปีสองห้าศูนย์สามนะคะพี่ๆเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะวัดเขาบันไดอิฐนะคะพี่ๆเหรียญรุ่นแรกเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะเป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆแบ่งปันได้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะรายการที่สิบหกนะคะพี่ๆจ๋ารายการที่สิบหกนะคะแบ่งปันน้องได้เลยนะคะเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะวัดเขาบันไดอิฐนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะปีสองสี่สองห้าศูนย์สามนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะปีสองห้าศูนย์สามนะคะสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆจ๋ารายการที่สิบหกนะคะพี่ๆต่อมารายการที่สิบเจ็ด รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะคะ วัดตโนดหลวงนะคะ พี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะ เหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆเหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆเหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะคะ พี่ๆเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆสองสี่เก้าแปดนะคะ พี่ๆจ๋าปีสองสี่เก้าแปดนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ พี่ๆรายการที่สิบเจ็ดนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อมารายการที่สิบแปด รายการที่สิบแปดนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ พี่ๆรายการนี้นะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ พี่ๆสนใจนะคะ สายด่วนสายตรงได้เลยนะคะ พี่ๆรายการนี้นะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ พี่ๆรายการที่สิบแปดนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ เป็นโบราณโบราณแบบนี้เลยนะคะ พระหล่อโบราณกันเลยนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ ต่อมารายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้านะคะ เป็นพระรอดมหาวันเนื้อสีแดงนะคะ พี่ๆรายการนี้นะคะเลี่ยมกรอบมาให้แบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเลี่ยมกรอบสวยๆแบบนี้มาเลยนะคะ พี่ๆเป็นพระรอดนะคะ เนื้อแดงกุมหาวันนะคะ พี่ๆจ๋ากุวัดมหาวันนะคะ สวยๆแบบนี้รายการที่สิบเก้านะคะ พี่ๆรายการที่สิบเก้านะคะ พี่ๆจ๋าสนใจรายการไหนนะคะสายด่วนสายตรงกันได้เลย อยากได้รูปเพิ่มเติมแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะพี่ๆศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เก้า สอง สี่ ห้า เจ็ด สองนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆทุกรายการเลยนะจ๊ะสนใจรายการไหนนะคะสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะ พี่ๆรายการละสองร้อยบาทนะคะ พี่ๆ อี พี วันนี้นะคะ รายการละสองร้อยบาทมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะคะ พี่ๆจ๋าสนใจรายการไหนนะคะ ทักทายได้เลยนะคะ พี่ๆรายการต่อมารายการที่ยี่สิบนะจ๊ะพี่ๆรายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นพระขุนแผนนะคะ เนื้อผงพายกุมารนะคะ พี่ๆพิมพ์เล็กแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะพระผงพระขุนแผนนะคะ ผงพายกุมารนะคะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ พี่ๆพิมพ์เล็กนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้ด้านหลังมีจานยันของหลวงปู่แบบนี้เลยนะคะ พี่ๆเก่าๆเก็บๆกันได้เลยนะคะ พี่ๆรายการนี้นะจ๊ะรายการที่ยี่สิบนะคะ พี่ๆต่อมารายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระผงของขวัญวัดปากน้ำนะคะ พี่ๆรายการนี้นะคะ เนื้อหาสวยๆแบบนี้นะคะ พี่ๆพระผงของขวัญนะคะ วัดปากน้ำนะคะ รุ่นแรกนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ พี่ๆเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะคะ พระผงของขวัญนะคะ วัดปากน้ำนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ พี่ๆจ๋าต่อมารายการที่ยี่สิบสอง รายการที่ยี่สิบสองนะคะเป็นขุนแผนนะคะรายการนี้นะคะขุนแผนเคลือบพิมพ์แขนอ่อนนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะขุนแผนเคลือบพิมพ์แขนอ่อนนี่นะคะแบบนี้นะคะพี่ๆกู่วัดใหญ่ชัยมงคลเองนะคะพี่ๆจ๋ากู่วัดใหญ่ชัยมงคลอยุธยานี่เองนะคะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเก่าๆเก็บๆได้เลยนะคะพี่ๆราคาแบ่งปันได้เลยนะคะรายการนี้นะคะรายการที่ยี่สิบสองนะคะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเนื้อหาเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่ยี่สิบสองนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะรายการที่ยี่สิบสองนะคะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆต่อมารายการที่ยี่สิบสาม รายการที่ยี่สิบสามนะคะรายการนี้นะคะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านสบู่นะคะรายการนี้นะคะเนื้อว่านสบู่สีแดงเลยนะคะพี่ๆเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะคะหลวงปู่ทวดเนื้อว่านสบู่นะคะสนใจนะคะสายด่วนสายตรงได้เลยนะจ๊ะพี่ๆสายด่วนสายตรงกันเข้ามาได้เลยนะคะเก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเก่าเก่าเก็บเก็บแบบนี้เลยนะคะหลวงปู่ทวดเนื้อว่านสบู่นะคะรายการนี้นะคะรายการที่ยี่สิบสามนะคะพี่ๆจ๋ารายการที่ยี่สิบสามนะคะต่อมารายการที่ยี่สิบสี่รายการที่ยี่สิบสี่นะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นพระซุ้มกอเนื้อดินเผาพิมพ์พายคู่นะคะพี่ๆมาเป็นคู่แบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสุดคุ้มเลยนะคะพี่ๆสุดคุ้มกันได้เลยนะคะพี่ๆพระซุ้มกอนะคะเป็นพิมพ์คู่นะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นพิมพ์พายคู่นะคะสวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะพี่ๆรับไปเป็นคู่แบบนี้เลยนะคะพี่ๆจ๋าสองร้อยบาทนะคะพี่ๆรายการละสองร้อยบาทนะคะรับไปเป็นคู่แบบนี้นะคะพี่ๆรายการนี้นะคะรายการที่ยี่สิบสี่นะคะพี่ๆจ๋ารายการที่ยี่สิบสี่นะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆแบ่งปันได้เลยนะคะต่อมารายการที่ยี่สิบห้ารายการที่ยี่สิบห้านะคะเป็นพระนางพญานะคะรายการนี้นะคะเป็นพระนางพญาพิมพ์เข่าโค้งพายคู่นะคะพี่ๆเนื้อหาสวยๆแบบนี้นะคะเก่าๆโบราณโบราณเลยนะคะพี่ๆไม่ค่อยพบเจอนะจ๊ะพี่ๆจ๋าพบเจอกันได้ยากนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆจ๋าพระนางพญานะคะรายการนี้พระนางพญาพายคู่นะคะรายการที่ยี่สิบห้านะจ๊ะพี่ๆรายการที่ยี่สิบห้านะคะเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่สามสิบ อ๋อรายการที่ยี่สิบหกนะคะพี่ๆจ๋าขออภัยด้วยนะคะพี่ๆเมื่อกี้นี้ยี่สิบห้ารายการนี้รายการที่ยี่สิบหกนะคะพี่ๆยอดขุนพลลพบุรีเนื้อชินนะคะพี่ๆรายการที่ยี่สิบหกนะคะเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆแบ่งปันได้เลยนะคะสนใจนะคะติดต่อได้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะยอดขุนพลลพบุรีเนื้อชินนะคะพี่ๆสนใจรายการไหนนะคะสายด่วนสายตรงกันได้เลยอยากได้รูปเพิ่มเติม add ไลน์มาสอบถามน้องได้เลยนะจ๊ะพี่ๆ add ไลน์กันมาสอบถามน้องนิชากันได้เลยนะคะสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า รายการนี้นะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะพี่ๆรายการที่ยี่สิบหกนะคะต่อมารายการที่ยี่สิบเจ็ด รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะรายการนี้นะคะพี่ๆหลวงปู่ทวดหลังหมูนะคะพี่ๆหลังหลังหมูแบบนี้นะคะพี่ๆมีหมูเก้าตัวแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ามีหมูเก้าตัวแบบนี้เลยนะคะหลวงปู่ทวดนะคะสวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆมีคราบความเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ามีคราบความเก่าแบบนี้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะพี่ๆจ๋ารายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะสวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะพี่ๆเจ้าของเดิมนะคะน่าจะเคยขึ้นคอของใช้งานกันมาบ้างนะคะพี่ๆเจ้าของเดิมน่าจะเคยผ่านการขึ้นคอของใช้งานกันมาบ้างแล้วนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะพี่ๆรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะต่อมารายการที่ยี่สิบแปด รายการที่ยี่สิบแปดนะคะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะคะรายการนี้นะคะด้านหลังเป็นเจดีแบบนี้นะคะพี่ๆด้านหลังมีเจดีนะคะพี่ๆพระสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเนื้อหาเก่าๆแบบนี้นะคะพี่ๆจ๋าแบ่งปันได้เลยนะคะพี่ๆแบ่งปันน้องได้เลยนะคะเก่าๆเก็บๆแบบนี้นะคะพี่ๆรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะหลวงปู่ทวดนะคะด้านอ๋ออันนี้ไม่ใช่หลวงปู่ทวดพระสมเด็จนะคะพี่ๆเบอร์เบอร์ไปแล้วนะคะพี่ๆจ๋าอันนี้นะคะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะคะด้านหลังเจดีนะคะรายการที่ยี่สิบแปดนะคะพี่ๆจ๋ารายการที่ยี่สิบแปดนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆจ๋ารายการที่ยี่สิบแปดนะคะต่อมารายการที่ยี่สิบเก้า รายการที่ยี่สิบเก้านะคะเป็นครุฑนะคะรายการนี้นะคะหลวงพ่อเสงวัดบางนานะคะพี่ๆปทุมธานีนะคะพี่ๆจ๋าครุฑหลวงพ่อเสงนะคะวัดบางนานะคะปทุมธานีนะคะสองห้าสองสองนะคะพี่ๆสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะคะพี่ๆครุฑเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะรายการที่ยี่สิบเก้านะคะพี่ๆรายการที่ยี่สิบเก้านะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆแบ่งปันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าแบ่งปันน้องได้เลยนะคะเก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่สามสิบ รายการที่สามสิบเป็นเหรียญชินราชนะคะสองสี่หกศูนย์นะคะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะด้านหลังนะคะด้านหลังเป็นนาคปกนะคะแบบนี้นะคะพี่ๆด้านหลังเป็นนาคปกแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเก่าๆโบราณโบราณเลยนะคะมาพร้อมกรอบให้อย่างดีเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเอาไปขึ้นคอของใช้งานกันได้เลยนะคะรายการนี้นะคะเป็นพระชินราชนะคะเป็นเหรียญชินราชนะคะด้านหลังเป็นนาคปกนะคะเจ็ดเสียนนะคะพี่ๆด้านหลังเป็นนาคปกเจ็ดเสียนแบบนี้นะคะพี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆพระชินราชนะคะด้านหลังเป็นนาคปกนะคะพี่ๆจ๋ารายการที่สามสิบนะคะพี่ๆต่อมารายการที่สาม สิบเอ็ด เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ รายการนี้นะคะเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะคะ แบ่งปันได้เลยนะคะ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะกระไหลทองนะคะพี่ๆเหรียญกระไหลทองนะคะ รุ่นส่งน้ำปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะพี่ๆจ๋ารุ่นส่งน้ำปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่สามสิบสอง รายการที่สามสิบสองนะคะ รายการนี้นะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ รายการที่สามสิบสองนะคะ เป็นเหรียญหล่อใบข้าวนะคะพี่หลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะคะ พี่ๆจ๋าเก่าๆโบราณโบราณเลยนะคะ พี่ๆรายการนี้นะคะ เก่าๆโบราณโบราณแบบนี้นะคะ พี่ๆจ๋าหลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะคะ สนใจนะจ๊ะแบ่งปันได้เลยนะคะ พี่ๆแบ่งปันน้องได้เลยนะคะ เก่าๆเก็บๆแบบนี้นะคะ พี่ๆจ๋าเก่าๆเก็บๆแบบนี้นะคะ พี่ๆรายการที่สามสิบสองนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆรายการนี้นะคะ รายการที่สามสิบสองนะคะ ต่อมารายการที่สามสิบสาม รายการที่สามสิบสามนะคะ เป็นพระเนื้อผงนะคะ รายการนะคะ พิมพ์ปกโพนะคะ พิมพ์ปกโพเก้านะคะ ของหลวงพ่อกวยนะคะ รายการนี้นะคะ หลวงพ่อกวยวัดโกสิตารามนะคะ พี่ๆรายการนี้นะคะ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะพระเนื้อผงเก่าๆโบราณโบราณนะคะ พี่ๆเนื้อเก่าถึงยุคแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะ รายการที่สามสิบสามนะคะ เก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆจ๋าหลวงพ่อกวยวัดโกสิตารามนะคะ พี่ๆรายการที่สามสิบสามนะคะ พี่ๆต่อมารายการที่สามสิบสี่ รายการที่สามสิบสี่เป็นพระเนื้อผงนะคะ รายการนี้นะคะเป็นพระเนื้อ เป็นพระเนื้อผงนะคะ พิมพ์สามเหลี่ยมนะคะ กู่วัดสามปื้มนะคะ พี่ๆรายการนี้นะคะ เก่าเก่าเก็บเก็บแบบนี้นะคะ พี่ๆเก่าเก่าเก็บเก็บกันเลยนะคะ พี่ๆพระเนื้อผงโบราณโบราณพิมพ์สามเหลี่ยมนะคะ กู่วัดสามปื้มนะคะ สนใจนะจ๊ะแบ่งปันได้เลยนะคะ พี่ๆจ๋าแบ่งปันน้องได้เลยนะคะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ เก่าเก่าเก็บเก็บแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเก่าเก่าเก็บเก็บแบบนี้นะคะพี่ๆรายการที่สามสิบสี่นะคะ สนใจนะคะ สายด่วนสายตรงได้เลยนะคะพี่ๆต่อมารายการที่สามสิบห้ารายการที่สามสิบห้าเป็นพระหูยานนะคะ รายการนี้นะคะพระล่วงนั่งหูยานลพบุรีนะคะ เก่าเก่าแบบนี้นะคะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเนื้อหาโบราณโบราณกันเลยนะคะ พี่ๆจ๋าเลี่ยมกรอบมาให้ขึ้นคอคล้องใช้งานกันได้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ ดูจากคราบความเก่าขององค์พระได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าคราบความเก่าขององค์พระแบบนี้ได้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นพระล่วงนั่งนะคะ รายการนี้พระล่วงนั่งหูยานสนิม หูยานนะคะพี่ๆลพบุรีนะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่สามสิบหก รายการที่สามสิบหกนะคะ เป็นพระนางพญาพิมพ์เข่าตรงนะคะ รายการนี้นะคะ เนื้อหาเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเนื้อหาเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ พระนางพญานะคะ พิมพ์เข่าตรงนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะ พี่ๆรายการที่สามสิบหกนะจ๊ะพี่ๆรายการที่สามสิบหกนะคะ สนใจนะคะ สายด่วนสายตรงได้เลยนะจ๊ะพี่ๆต่อมารายการที่สามสิบเจ็ด รายการที่สามสิบเจ็ดเป็นเหรียญเสมานะคะ รายการนี้นะคะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ พี่ๆจ๋าเหรียญเสมานะคะ เหรียญเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมนะคะเลี่ยมกรอบมาให้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะเลี่ยมกรอบมาให้แบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ พี่ๆเก้าเก้าเก็บเก็บได้เลยนะคะ พี่ๆจ๋าเหรียญเสมาแปดรอบนะคะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะพี่ๆรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ต่อมารายการที่สามสิบแปด รายการที่สามสิบแปดเป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะคะ รายการนี้นะคะพี่ๆพระลีลาเม็ดขนุนนะคะ กุลานทุ่งเศรษฐีนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ ออกกุลานทุ่งเศรษฐีนะคะเลี่ยมกรอบมาให้แบบนี้นะจ๊ะพี่ๆเลี่ยมกรอบมาแบบนี้เลยนะจ๊ะสวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆเก้าเก้าเก็บเก็บได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเก้าเก้าเก็บเก็บกันได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะสนใจนะคะ พระลีลาเม็ดขนุนนะคะ กุลานทุ่งเศรษฐีนะคะพี่ๆรายการที่สามสิบแปดนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่สามสิบแปดนะคะ ต่อมารายการที่สามสิบเก้า รายการที่สามสิบเก้านะคะ เป็นแหวนพิรอดนะคะ รายการนี้นะคะ มาพร้อมกับเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ๆจ๋าแหวนพิรอดนะคะ ได้ไปเป็นชุดแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆสุดคุ้มเลยนะคะ พี่ๆแหวนพิรอดนะคะ เก่าๆโบราณโบราณแบบนี้นะคะ พี่ๆจ๋าพร้อมกับเหรียญหลวงพ่อเดิมแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆวัดหนองโพนะจ๊ะพี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ โบราณโบราณเลยนะคะ พี่ๆสุดคุ้มได้เลยนะคะ ได้ไปสุดคุ้มแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆจ๋ารับไปเป็นคู่ได้เลยนะคะ รายการที่สามสิบเก้านะคะ พี่ๆจ๋ารายการที่สามสิบเก้านะคะ ต่อมารายการสุดท้ายและท้ายสุดนะจ๊ะพี่ๆรายการสุดท้ายและท้ายสุดนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ พร้อมสิ่งนะคะ รายการนี้นะคะ พร้อมสิ่งเลี่ยมเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้นะคะ พี่ๆจ๋า มีเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ พร้อมสิ่งเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ รายการนี้นะคะเลี่ยมโบราณโบราณเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเลี่ยมเก่าๆโบราณแบบนี้นะคะ เก็บไว้ให้ลูกให้หลานดูได้เลยนะจ๊ะพี่ๆแบ่งปันกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ามาอุดหนุนน้องนิชากันได้เลยนะคะ วันนี้นะคะน้องนิชาก็มีพระมาแบ่งปันให้พี่ๆนะคะสี่สิบรายการนะคะ อี พี สองศูนย์ห้า นะจ๊ะพี่ๆ อี พี สองศูนย์ห้า รายการละ สองร้อย บาท มีค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทนะคะพี่ๆจ๋าสนใจรายการไหนนะคะ สายด่วนสายตรงหรือแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เก้า สอง สี่ ห้า เจ็ด สอง นะคะพี่ๆจ๋ารับประกันพระตรงปกทุกรายการแน่นอนนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสนใจรายการไหนนะคะ ติดต่อน้องนิชาได้เลยนะจ๊ะพี่ๆสำหรับวันนี้นะคะ น้องต้องขอกราบลาพี่ๆไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ